ส้มธัญสินีโพสต์ สิบสี่ ปีละครนางทาสนางเอกก็ได้ นางร้ายก็เลิศ แต่ทำไมหายไปจากจอ อดีตพระเอกเข้ามาเม้นชวนอึ้ง เป็นประเด็นขึ้นมาทันทีค่ะหลังจากที่ดาราสาวหน้าคม ส้มธัญสินีพรหมสุด พร้อมรูปละครย้อนกลับไปเมื่อ สิบสี่ ปีก่อน ในบทของละออค่ะ เรื่องนางทาสที่ตอนนี้ทางช่องเจ็ดกลับเอามารีรันให้ชมกันอีกครั้งค่ะ โดยดาราสาวก็ได้โพสต์แคปชั่นว่า นางทาสมา rerun แล้วน้อง เอฟ ซี เอารูปมาลงสมัยเป็นละออ แก้มเยอะเชียว นานแค่ไหนละเนี่ย นางทาส ทำเอาบรรดาแฟนละครของดาราสาวเข้ามากดไลค์และก็คอมเมนต์กันมากมายค่ะ ส่วนใหญ่นะคะก็จะคิดถึงผลงานการแสดง และบ่นคิดถึงดาราสาว โดยแฟนๆได้มาเม้นว่าคิดถึงมาก อยากเห็นหน้าหวานๆในจออีกจัง หายไปมากเกินไปแล้วนะ กลับมาได้แล้วแฟนคลับคิดถึง บางรายเม้นมาว่าเมื่อไหร่จะมารับละครยาวๆสักที คิดถึงบนหน้าจอค่ะ คิดถึงเลยค่ะ สมัยนู้นยังเป็นเด็กมอต้นอยู่เลย อยากเห็นกลับมาเล่นละครช่องเจ็ดอีกค่ะ นางร้ายก็ได้นางเอกก็ดี พีเรียดก็ไม่ติดเลยค่ะ รอติดตามชมนะคะ สิบปีผ่านไปยังสวยเหมือนเดิมครับพี่ส้ม เอฟ ซี ระยอง ทางด้านอดีตพระเอก อูพานุสุวรรณโน ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ดาราสาวสวยด้วยเช่นกันนะคะว่า น้องคือหนึ่งในนักแสดงมากฝีมือ ละครสนุกมากๆ ผ่านทางช่องทาง เฟซบุ๊ก ของดาราสาวอีกด้วยละค่ะ